สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีกันเช่นเคยนะครับวันนี้นะครับมาพบกับเรื่องหมูหมูChannel นะครับมาพบกันทั้ง2ช่องทางเช่นเดิมนะครับทาง Facebook นะครับก็เรื่องหมูแฟนเพจนะครับทาง YouTube ก็เรื่องหมูหมูChannel นะครับฝากกดติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้ง2ช่องทางนะครับจะได้ติดตามข่าวสารนะครับแชร์ความรู้ประสบการณ์นะครับดีๆสนทนากันเรื่องหมูหมูนะครับวันนี้นะครับผมก็จะมาพูดถึงนะครับ วัคซีนพิษสุนัขบ้าในลูกสุกรนะครับ ว่าวัคซีนพิษสุนัขบ้านะครับมีรูปร่างหน้าตาลักษณะยังไงนะครับวิธีการใช้นะครับแล้วก็ ป้องกันโรคใดนะครับแล้วก็อยู่ในระหว่างลูกหมูที่จะฉีดได้อยู่ในช่วงเวลากี่วันนะครับเรามาพูดถึง วัคซีนพิษสุนัขบ้านะครับแล้วก็มาสนทนาเรื่องหมูหมูนะครับไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวผมพาวันนี้นะครับเดี๋ยวแนะนำ อุปกรณ์นะครับแล้วก็ วิธีการใช้วัคซีนก่อนนะครับเดี๋ยวไปดูกันเลยครับ เรามาดูวิธีนะครับการใช้แล้วก็อุปกรณ์ที่จะต้องเตรียมนะครับ ในการฉีดวัคซีนนะครับนี่ก็คือ วัคซีนพิษสุนัขบ้าเทียมนะครับเนี่ยมีรูปร่างหน้าตาลักษณะแบบนี้นะครับ นะครับหาซื้อได้นะครับตามร้านขายยาหรืออุปกรณ์อาหารสัตว์ทั่วไปนะครับจะเป็นแบบน้ำนะครับแล้วก็เม็ดฟู่นะครับที่ต้องมาใช้ผสมกันนะครับ เดี๋ยวจับไปดูนะครับเม็ดฟู่ก็จะเป็นขวดเล็กนะครับสำหรับน้ำก็จะเติมมาด้วย 20 ml นะครับ แล้วก็ถ้าเหมือนเดิมนะครับ ก็คือละลายนะครับเม็ดฟู่ก่อนแล้วก็ดูดจากเม็ดฟู่นะครับแล้วก็มาใส่ น้ำเหมือนเดิมเขย่าคลุกเขาให้เข้ากันนะครับแล้วก็ไซลิงนะครับเข็มนะครับที่ต้องใช้นะครับสำหรับลูกสุกรนะครับใช้ให้ถูกนะครับเป็นเบอร์ 21 นะครับ นะครับที่จะต้องใช้นะครับ แล้วก็กระติกความเย็นนะครับจะต้องอยู่ในความเย็นตลอดเวลานะครับเดี๋ยวผสมให้ดูเลยครับ เสร็จแล้วนะครับแล้วก็จะมี รูปร่างแบบนี้นะครับนี่นะครับเป็นเข็มนะครับใช้ให้ถูกประเภทแล้วก็ไซลิงถูกประเภทนะครับ10 ml ที่เห็นนะครับจะใช้อยู่5ตัวแล้วก็อีกเข็มก็4 ml จะใช้อยู่2ตัวนะครับตัวละ2 cc นะครับ นะครับแล้วก็อุปกรณ์ต่างๆนะครับที่ไม่ว่าจะเป็นวัคซีนเหลือนะครับเข็มที่ใช้กับวัคซีนนะครับให้ฝังกลบหรือทิ้งให้ไกลจากคอกนะครับจะได้ไม่เป็นอันตรายนะครับตามคำแนะนำที่จากฉลากยานะครับ นะครับก็จะมีประมาณนี้นะครับอุปกรณ์นะครับเก็บอุปกรณ์ให้เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเราไปทำการฉีดกันเลยครับเดี๋ยวไปดูกันครับ นะครับการฉีดก็เสร็จสิ้นนะครับ วิธีการฉีดนะครับ วัคซีนพิษสุนัขบ้านะครับก็เป็นวัคซีนที่ ละลายนะครับระหว่างน้ำกับเม็ดฟู่นะครับเหมือนกันกับวัคซีนอหิวานะครับ แล้วก็นะครับวิธีการใช้นะครับใช้ในปริมาณ 1 ตัวต่อ2 ซีซีนะครับ2 ซีซีต่อ 1 ตัวนะครับใช้เข็มนะครับขนาดเบอร์ 21 นะครับในลูกหมูนะครับ ลูกหมูนะครับจะฉีด วัคซีนพิษสุนัขบ้าในช่วงเวลา 35 วันนะครับ35 วันเต็มนะครับ ทำไมลูกหมูเหลือน้อยนะครับมาดูฝั่งนี้นะครับ คอกนี้นะครับเป็นตัวผู้นะครับที่จะส่งให้ลูกค้าพรุ่งนี้นะครับเมื่อลูกหมูครบ 35 วันถึงจะ ปล่อยนะครับของผมนะครับไม่มีว่าหย่านมปล่อยเลยไม่มีนะครับต้องอนุบาลอย่างน้อยๆ 7-10 วันนะครับ ลูกหมูแข็งแรงสมบูรณ์ดีนะครับตัวนี้เป็นตัวเมียนะครับเป็นแม่พันธุ์ทดแทนนะครับ ไม่ว่าจะขายหรือไว้ใช้เองนะครับ ก็ได้ทุกรูปแบบนะครับถ้าถามซื้อก็จะขายนะครับไม่ถามซื้อก็จะเก็บไว้ใช้เองนะครับเพราะว่าแม่พันธุ์ทดแทนตอนนี้นะครับหายากมากนะครับแล้วก็ราคาสูงนะครับ นะครับ วัคซีนพิษสุนัขบ้านะครับก็ป้องกันโรคพิษสุนัขบ้าเทียมนะครับจะเกิดขึ้นในหมูนะครับลักษณะหมูก็จะมีการ ชักเกร็งนะครับจ่อย ผอมโซ่นะครับบ้านเฮากะเอื้นจ่อยนะครับ จะมีการ ผอมนะครับชักเกร็งแล้วก็ตายในที่สุดนะครับเราป้องกันไว้ดีกว่าแก้นะครับ เมื่อมันแย่แล้วจะแก้ไม่ทันนะครับตามที่โบราณเขาพูดไว้นะครับ วัคซีนพิษสุนัขบ้านะครับอย่าลืมนะครับฉีดในปริมาณ2 ซีซีต่อตัวนะครับเมื่อลูกสุกรนะครับ ครบ35วันเต็มนะครับฉีดได้เลยนะครับไม่ต้องกลัวการแพ้วัคซีนนะครับ วัคซีนตัวนี้นะครับผมจะแถมให้ลูกค้าสำหรับหมูขุนนะครับจะฉีดให้2ตัวนะครับจะเป็นอหิวานะครับแล้วก็เป็นพิษสุนัขบ้าเทียมส่วนตัวเมียนะครับ ตัวเมียที่จะเป็นแม่พันธุ์ทดแทนนะครับฉีดให้4ตัวเลยนะครับเป็นเพิร์สแล้วก็ ไมโครอหิวาแล้วก็สุดท้ายก็เป็นพิษสุนัขบ้าเทียมนะครับวัคซีน4ตัวนะครับถ้าเป็นแม่พันธุ์ทดแทน สายคุณก็ไม่ต้องห่วงนะครับได้อหิวากับพิษสุนัขบ้านะครับก็ถือว่า ดีแล้วนะครับเพราะว่าบางฟาร์มเขาไม่ให้เลยก็มีนะครับ รุ่นนี้นะครับ เป็นรุ่นที่เอาใจยากหน่อยนะครับพอดีแม่เขาน้ำนมไม่ค่อยเยอะนะครับผมก็ได้ทำการบำรุงต่างๆแล้วนะครับแต่ลูกเขาก็ผ่านมาด้วยดีนะครับ มาตรฐานนะครับดูครับดูหุ่นนะครับนี่คือหมู พร้อมที่จะออกแล้วนะครับแต่ว่าตัวสายแม่พันธุ์รอวัคซีนอีกหนึ่งตัวคือไมโครพลาสมารอบที่2นะครับ ถึงจะได้รับนะครับ นะครับ ก็น่าจะประมาณนี้นะครับวันนี้มาพูดคุยเรื่องวัคซีนพิษสุนัขบ้าเทียมกันนะครับ ก็เข้ามาแล้วนะครับฝากกดติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้ง2ช่องทางเช่นเดิมนะครับ นะครับ มาถ้าพูดถึงความจำเป็นนะครับมันก็ไม่ถึงกับจำเป็นนะครับเพราะว่าโรคพิษสุนัขบ้าเทียมมันก็ไม่เกิดขึ้นบ่อยมากนักนะครับบ่อย มากเกินไปนะครับแต่เราก็กันไว้นะครับเพราะว่ามันเป็นวัคซีนที่ราคาถูกนะครับ1โดสนะครับ20 ml ได้10ตัวนะครับก็ราคาเพียงแค่ชุดละ100 บาทเท่านั้นนะครับแถวนี้นะครับ เราสามารถลงให้หมูได้ทุกคอกเลยนะครับอย่างเช่นอหิวาเช่นกันนะครับราคาต้นทุนถูกนะครับแต่ถ้าเป็นไมโครพลาสมาหรือว่าเพิร์สนะครับจะเป็นวัคซีนราคาแพงนะครับเราก็ไม่สามารถที่จะ ลงให้ได้ทุกตัวนะครับ นะครับสนทนาเรื่องหมูหมูวันนี้นะครับก็ฝากไว้นะครับเรื่องวัคซีนพิษสุนัขบ้านะครับฉีดในลูกสุกรเมื่ออายุครบ35วันในปริมาณ2 cc ต่อตัวนะครับฝากไว้เพียงแค่นี้ครับเอาไว้กันพบกันใน EP หน้านะครับวันนี้มาพบกันบรรยากาศเช้าตรู่เลยนะครับขอบคุณมากและสวัสดีครับ